กลับมาดูแบบฝึกหัดข้อที่3กันต่อดีกว่า เขาบอกว่าโต้งไปรับประทานอาหารที่โรงอาหาร แม่ค้าขายข้าวราดแกง มีกับข้าว4อย่างคือ ไข่เจียว แกงส้ม ยำวุ้นเส้น และไก่ผัดขิง มีขนม2อย่างคือ แกงบวชฟักทองและรวมมิตร โต้งชอบกับข้าวและขนมทุกอย่าง เขาเลือกตัดสินใจเองไม่ได้ เขาให้แม่ค้าเป็นคนตักกับข้าวให้เขา2อย่าง ตักขนม1ถ้วย พี่ก็จะค่อยๆวง keyword ที่สำคัญ มันจะได้ดูเหมือนโจทย์สั้นลง แล้วก็อ่านแค่ keyword เสร็จแล้วเขาถามว่าความน่าจะเป็นที่ได้ทาน ข้าวเป็นไข่เจียวกับแกงส้ม และขนมเป็นรวมมิตร หรือ ได้รับประทานยำวุ้นเส้นไก่ผัดขิง และแกงบดฟักทอง เป็นเท่าไหร่ พี่ก็มาดูกันก่อนว่า ข้อนี้ โต้งต้องการกินทั้งกับข้าวและขนม แสดงว่าในการกินของโต้ง ต้องทำอยู่2ขั้นตอน ขั้นตอนแรก ต้องเลือกกับข้าว และขั้นตอนที่2เลือกขนม ข้อนี้หาความน่าจะเป็นหรือ PE ซึ่งเท่ากับ NE ส่วน NS พี่ก็จะมาหา NS ก่อนว่า NS ได้เท่าไหร่ น้องก็มาพิจารณา จำนวนผลลัพธ์ทั้งหมด จำนวนผลลัพธ์ทั้งหมด หรือ NS จะต้องเกิดมาจากการเลือกกับข้าวคูณกับการเลือกขนม เพราะว่ามันเป็นกฎการคูณ พี่ก็มาพิจารณากับข้าวมี4อย่าง ไข่เจียว แกงส้ม ยำวุ้นเส้น ไก่ผัดขิง เพื่อง่ายๆ พี่ก็จะสมมุติเป็น ไข่เจียวเป็น A แกงส้มเป็น B ยำวุ้นเส้นเป็น C และไก่ผัดขิงเป็น D น้องก็ได้มาแล้วว่ากับข้าว4ชนิดคือ A B C D เขาเลือกกับข้าวมา2ชนิด น้องก็ลองจับคู่ว่าจับ A กับ B ได้1วิธี A กับ C A กับ D แล้วน้องก็มาดูที่ B ต่อ B จับคู่กับ A ไปแล้ว แปลว่าก็เอา B จับคู่กับ C ก็ได้ หรือ B จับคู่กับ D ก็ได้ แล้วที่ C C เคยจับคู่กับ A กับ B ไปแล้ว ดังนั้นก็ให้ C มาลองจับคู่กับ D ส่วน D เคยจับคู่กับทุกตัวแล้ว น้องก็จะได้เส้นออกมา น้องก็นับว่าเส้นมีกี่เส้น 1 2 3 4 5 6 แสดงว่าน้องเลือกกับข้าวได้ 6 วิธี เนาะกลับไปเติมเลือกกับข้าวได้ 6 วิธี นึกออกไหมคะ อย่าง A B ก็คือเป็นไข่เจียวกับแกงส้ม A กับ C ก็คือเป็นไข่เจียวกับยำวุ้นเส้น พี่แค่ลากเส้นดูว่ามันจับคู่ได้กี่แบบ ไม่จำเป็นต้องแตกย่อยมาก็ได้ เพราะว่ามันอาจจะเสียเวลา พี่ก็รู้แล้วว่าเลือกกับข้าวได้6วิธีนะ เสร็จแล้วพี่มาดูขนม ขนมมีแค่แกงบวชฟักทองหรือรวมมิตร2ชย2อย่าง แล้วเลือกมาอย่างเดียวแปลว่าเขาเลือกขนมได้แค่2วิธี แกงส้มวิธีหนึ่ง ขอโทษค่ะ แกงบวชฟักทองวิธีหนึ่งกับรวมมิตรอีกวิธีหนึ่ง ดังนั้นผลลัพธ์ทั้งหมดหรือ NS ก็ต้องเอา 6 คูณกับ 2 ได้ออกมาเป็น 12 วิธี ได้ NS ออกมาแล้ว ถัดมาเราก็ต้องมาหาว่า NE มีกี่วิธี เราก็ดูเขาอยากได้ไข่เจียว ไข่เจียวของเราคือ A กับแกงส้มคือ B แล้วก็รวมมิตร น้องก็ต้องดูก่อนว่าไข่เจียวกับแกงส้ม จับคู่อย่างนี้ได้แค่วิธีเดียว ส่วนรวมมิตรก็เลือกได้วิธีเดียว ดังนั้น ถ้าน้องอยากได้ไข่เจียวแกงส้มรวมมิตร น้องก็สามารถทำได้แค่1วิธี ส่วนถ้าน้องอยากได้ยำวุ้นเส้นคือ C ไก่ผัดขิงคือ D ยำวุ้นเส้นไก่ผัดขิงและแกงบวชฟักทอง น้องก็สามารถจับคู่อย่างนี้ได้แค่1วิธี แล้วเขาถามว่าหรือ คือน้องจะทำเป็นกรณีแรกหรือกรณี2ก็ได้ แสดงว่าอันนี้น้องเลือกทำทางใดทางหนึ่งก็ได้ก็คือเป็นกฎการบวก น้องก็ได้แล้วว่าดังนั้น NE ของน้องก็คือ1บวก1เป็น2วิธี เราได้ NE เป็น2 NS เป็น12 เราก็ได้ว่า PE ของเราก็คือ2ส่วน12ตอบ1ส่วน6นั่นเอง โอเค ถ้าเราจะมาสรุปสั้นๆว่า ข้อนี้เขาให้กับข้าว4อย่างขนม2อย่าง เขาเลือกกับข้าวมา2อย่างจาก4อย่างใช่ไหม พี่ก็กับข้าวมี4อย่างคือ A B C D ก่อน พี่ก็ลองจับคู่ A จับกับ B A C A D B จับกับ C B จับกับ D หรือ C จับกับ D พี่ก็ได้มาแล้วว่ากับข้าวเลือกได้6อย่าง ส่วนขนมมี2ชนิด เลือกแค่1ชนิดก็คือเลือกได้2วิธี ดังนั้นพี่จะสามารถเลือกอาหารได้ทั้งหมด6คูณ2เพราะว่ามันเป็นขั้นตอน พี่ต้องทำไม่ทั้งเลือกกับข้าวและเลือกขนม เอา6คูณ2ตอบ12กฎการคูณ ได้ NS เป็น 12 ส่วน NE พี่ก็ดูว่าไข่เจียวกับแกงส้ม ก็คือเกิดได้วิธีเดียว รวมมิตรก็เกิดได้วิธีเดียว แสดงว่าในการเลือกไข่เจียวแกงส้มและรวมมิตร น้องก็สามารถเลือกอย่างนี้ได้แค่แบบเดียว เหมือนเขาฟิกมาเลยว่าเอาเมนูนี้นะ ก็คือ เมนูนี้ก็คือได้แค่1แบบ แล้วเขาก็ฟิกมาว่าต้องยำวุ้นเส้นไก่ผัดขิงแกงบวชฟักทองนะ ถ้าเขากำหนดมาชัดเจนอย่างนี้ก็คือน้องก็เลือกได้แค่แบบนี้แบบเดียว น้องก็จะเห็นว่าน้องสามารถทำได้2ทางเลือกก็คือทางเลือกแรกไข่เจียวแกงส้มรวมมิตรทางเลือกที่2ยำวุ้นเส้นไก่ผัดขิงแกงบวช เลือกทำอันไหนก็ได้ก็คือใช้กฎการบวก1บวก1ได้ NE ออกมาเป็น2วิธี ดังนั้นเขาต้องการหาความน่าจะเป็นหรือ PE ก็จะเท่ากับ NE ส่วน NS ก็คือ2ต่อ12ตอบ1ส่วน6เป็นคำตอบของข้อนี้ ถัดมา เราก็จะมาดู รู้หรือไม่ ก็ในการคำนวณความน่าจะเป็นที่เราเรียนมาทั้งหมด ถือว่าเป็นความน่าจะเป็นทางทฤษฎี มันเป็นแค่ทฤษฎี แต่ว่าในทางปฏิบัติหรือ ตอนที่เราทำจริง อย่างเช่นถ้าเราโยนเหรียญ10เหรียญ ทางทฤษฎีก็คือออกหัว 5 ออกก้อย 5 ใช่ไหมคะ ก็คืออย่างละ1ส่วน2น้องก็จะได้ว่านี่คือทางทฤษฎี แต่ว่าในการถ้าน้องโยนเหรียญ10ครั้งจริงๆ น้องอาจจะโยนได้หัว6ก้อย4ก็ได้ มันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น5 5ตามทฤษฎีเสมอไป เขาก็เลยเกิดความสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วเราจะรู้ความน่าจะเป็นของ ทางปฏิบัติได้ยังไงล่ะ ก็เราก็จะกลับมาดูที่สูตรเดิมของเรา ยังจำสูตรนี้ได้ไหมคะว่า ความน่าจะเป็นหรือ PE เท่ากับจำนวนผลลัพธ์ของเหตุการณ์ที่สนใจ NE หารด้วยจำนวนผลลัพธ์ทั้งหมด NS เราก็จะมาดูอย่างเช่น ถ้าพี่ลองโยนเหรียญแล้วออกหัว 11 ครั้ง พี่ลองโยนเหรียญ 20 ครั้งนะคะ และพี่ก็ลองนับดูว่า พี่โยนและได้ออกหัว 11 ครั้ง ได้ออกก้อย 9 ครั้ง ก็คือทั้งหมดมี 20 ครั้ง พี่ก็จะได้แล้วว่า ความน่าจะเป็น ทางปฏิบัติ ของการออกหัว จะเท่ากับ 11 ส่วน 20 ซึ่งไม่ตรงกับทางทฤษฎีที่เป็น 1 ต่อ 2 ดังนั้นน้องก็ต้องรู้ไว้ว่าการปฏิบัติมันจะไม่แน่นอนเหมือนทฤษฎีเสมอไป เราก็ใช้คิดโดยสูตรเดิมว่า PE เท่ากับ NE ส่วน NS ได้ แล้วพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ เราจะรู้ได้ไงว่า เราจะควรจะ ทำยังไงดี ถ้าสมมุติว่ามันไม่เหมือนกันอย่างนี้ แล้วเราจะทำไงดีล่ะ
ถ้าน้องไม่ดูแล้วก็แชร์คลิปถัดไปให้กับเพื่อนๆ พี่จะอดกินนะ เนี่ย